สิลบให้เกลี้ยงมิล ลิน จะลืมให้สิ้นไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแทน เป็นแฟนเก่า ละเคยเสียใจโอ้ยซึมเศร้า เขาบ่เอา จนหน้าลา ลาย้อนมันทิ่มเข้าป่า เสียเวลาเพื่อนละสิเย้ยโอ้ยพ่อแล้ว บ่หำฮอน โอ้ยเดโน โอ้ยละนา ขอเสียงคนบ่ท่านได้อยากนอนอยู่หน้าจอก็นะ <laughs> แกงขาเหียนว่างในนะ พร้อมจบลบจากเคยเป็นแฟนสิกวดแฟนแฟนแค่ผู้ชายบ่เอาขึ้นแท่น ยืนบนแป้นแฟนเก่าลืมเขา ลืมเรื่องเศร้าผ่านมาแค่จบ ลบจากเคยเสียใจ สิบ่หำให้มันเสียเวลาเศร้าบ่โดนน้องสิโยนเข้าป่าจะสวยไปหน้าให้อายมาอ่อนสอน ไปหาฟ้อนละฟังลำมองมวนไปหาฟ้อนละฟังลำมองมวนให้มันสุขล้วนๆให้มันสุขล้วนๆไอ้พ่อแล้วพันเลยของเก่าเอ้ยเก่าเอ้ยบ่อู้เอาสะดินใจคะนึงว่าดมบ่คุณพ่อแล้ว เปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนไปงามๆน้องก็สวยประจำแบบผู้มีสไตล์ความฮักมือใหม่ๆโอเคก็จะเทละไม่หนักหัวใจสวยเลิศเฉิดมีสไตล์สวยเลิศเฉิดมีสไตล์สลบอายจากใจให้มาเกียงมิลโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยหลอกตัวเองอยู่เลยหลอกตัวเองอยู่เลยแล้วพอหูแก่ใจว่าแล้วได้สิง่ายเงาทั้งเดินไปเผชิญความจริงเรื่องให้เศร้าแทนขึ้นแท่นเป็นตำแหน่งแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็บอกแค่ซะแล้วจบใจ ไปให้เหมือนสู่แนวเลิก วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเราไม่ ตาย ไปสายให้ไปดีเด้อพี่ไปสายให้ไปดีเด้อพี่น้องสิเห็นบางนี้น้องสิเห็นบางนี้แล้ววันที่สนใจคะแนนต่อไปละถึงเป็นแฟนเก่า ยังยิ้มเบาเบา โอเค เด้อ
ขอขอบคุณ น้อพี่น้อง ผู้คอยนั่งถ้าฟังเสียงฝากสำเนียงฟังก่อน ท่องเรียนหนอมาได้ เอว แคน
ไม่ยังไง
มึงบอกกี่สีล่ำซอยกูในตีเดี๋ยวนี้ไหม
เอาผมต้องล่ำอยู่บ่
ล่ำตัว
เอาติ
เอา
เอาสั่นมา
สลอเนาะ
หัตถกรวอนตัง
จะสิไหนแม่
10 นิ้วก็เป็นพลัง แฟนๆตั้งใจใส่ เสียงวิหกมายุคใหม่ กำลังใจมิทั่วฟ้าอาทั้งหลานลาบ่เล่าลืม ภายในใจยังป่าปืม บ่ลืมง่ายสลายลง ลูกหลานคงจำโจทย์บ่มีลืมสิ้น ถึงแผ่นดินหรือฟ้าสลายพังยังคงที่ ฝากผลงานที่ดี ประดับในแผ่นพื้น บ่มีใด ว่าห่างลา ในยามนี้
นั่นเป็นได
เป็นจังไดแม่ท้องดำลูกศิษย์ข่อยลูกศิษย์ข่อย
ลูกศิษย์ลาติ จะว่าเสียงจางขึ้นแม่แต่สัตว์
เอา
ลืมเติมน้ำปลาตัวแม่
มันบ่ได้คือคู่จักเม็ดนี่แม่ลืมเติมรสดี
เอาเอแคน
ว่าจังไดแม่
อันไม่ป่าแด่สู่ทั้งอิโซดา ใส่ให้ไปเอื้อนบักทอง ป่านนี่สวยเสร็จเพ่นง่ายแล้วประทัดได้กลับขึ้นเตาโค้งเหือนอยู่
จังสิเหรอแม่เจ้าบ่เคยเสื้อใจหมู่ข่อยเจ้าเสื้อใจแต่อีแด่อีโย
มาละ
แม่นอยู่ไอ้
อีโซดาเป็นจังได๋บัดนี้เขาไปตามกันฮอดไส
บอก
ท้องมามามา
เขาไปหากันฮอดไส เจ้าบ่เคยด่ามันจากเทียด่าแต่หมู่ข่อยสองคนเนี่ย
ข่อยอย่าเล่าหลักไปหาผู้บ่าวอยู่ไม่ได้ไปหาไอ้จังครับสัว
แม่สุดจมหาแล้วดำเอ้ยดำเป้ายางแม่
มันก็เลยศิลาเนาะ
เสียงหมามาแล้วพุ่นแม่เสียงหมามาแล้ว
ดำ ดำดำ
เสียงปลาแดกนี่เป็นเสียงหมาอย่างไร
อ้าว
เอ้า
กูพาลูกไส้
แม่สวัสดีครับ
มาหามึงแล้ว
สวัสดีครับผม
บักหลากำแพงอีแม่โอ้
ยคิดหวานหลายครับแม่ครับ
บักหลาอยู่ดีสบายดี
ไป
ใจ ลูกสบายแม่ยาโอ้ยอีหลากำแพงแม่ก็ยากยากไ่ได้ไปเยี่ยมยามไปหาจากเทือ
ครับ
มาฮอดแล้วก็เว้ากัน
เอ้า
เว้ากัน
ก็เป็นหุ่นดีๆอยู่คือบ่มีปองมีหยังบ่ทันได้ท้องได้หยังนี่ติลูก
บ่ทันได้มีครับแม่
ฝ่ามีในแม่อยากอุ้มหลานได้ยัง
เอาสิแล้วหันมีแล้วก็สิยากลูกยากเต้าก็ไว้มาไถหน้าเฮ็ดหน้าซอยดิ
ก็พอดให้แม่ได้ป่วยหลานอยู่ทั้งเถียงหน้าในสันตัว ท้อง
ครับ
คือว่าหันละลูกแม่ให้ป้าแด่น่ะไป หาบักลา
ครับ
มาซอยแม่ไถหุดหน้าแน่อาศัยบักเอกให้เป็นคุ้ยถากะบ่ได้ลูกเอ้ยจะเป็นกี่ข้านซะ
เป็นหยังเลยเดี๋ยวนี้ไอ้ มุเจ้าก็ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจะเทียนได้เป็นหยัง
แม่ ในแดงมันกับมาเราให้ข่อยบอกต่อหน้ามันเนี่ยเด้อ
เออบอกเลยเจ้า
เจ้าคือโผดคือพ่อแท้เขาห่างแต่ลูกเจ้าผู้เดียวนั่นบ่
เออ
ข่อยกับบักแค่นี่ซ้ำหมาซ้ำคุ้ยสั่นบ่
เจ้า
ใส่ข่อยไปไทยพุทธไทยหน้าข่อยถามเนี่ย มันมาหอดบ้านหอดเฮือนหรอคือบ่ใส่มันไปไทยแน่
เออ
เขากะเอื้อนข่อยมาไถนั่นล่ะ
ผมจักบาทเด้อเนี่ย
บักอันนี้ก็ได้เนาะ มือมึงสิทำผู้นี้ ฟ้าใบล้านผู้นี้สิมาขาแม่ตีแม่เนี่ยกูก็ไปเอิ้นบักท่องลูกกูน่ะมาไถหุดหน้าละเพราะกูอาศัยสูบ่ได้
เอาว่าข้างรถกินฮอตฉี่มันพุ่น
ปื้
ศูนย์วะ
กินข้าวกินน้ำมาละไปละลูก
กินมาแล้วครับ
กินมาแล้ว
ครับผม
กล้วยบักตูบัก
แค่
กะละว่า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 กะละ
มุเจ้าน้ำข่อยมาอยู่ติดเดี๋ยวนี้
ไถแล้วไปหน้าไปไถทั้งนั้นไหนเนี่ย
ไถจังไดลูกใส่ของหุกกะมานี่แหม่
แม่นางก็
ที่แรกมาสิประมาณน้ำกลดอกมันเป็นอดบ่ได้
กูก็บอกมันบ่มากูก็บอกว่าอย่ามาอย่ามาแหละจะมันแลนมาอย่าง
เป็นห่วงที่สายใจนั่นดี
โอ้ยเป็นห่วงอีหยังเขามีผัวอยู่
อุ้ยป้าดแม่ท้องดำบัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีแม่ไฟ
ปื๊ดเฮียนเจ้ากับหลายคนปณีตัวนี้
อยู่นั่นอะไรอยู่
อีบ้าโยอีโซดา
นั่น
บักเอกบักแค้น
เออบักแค้นกับไถหน้าได้คุ้ยกับมีนางคางกัน
อีเด้
กูจะเตะปากเอาเด้
บักเอกบักเอกนี่แม่สันบักไงนี่แม่
เออ
คือมาใส่มันไถหน้า
เออ
จะได้จะไปเอิญนะบอกท้องมาไถหน้าบัดที่นี่แม่ท้องดำจะคุยจังซี่
อีไฟมึงมาเว้าจังสันหันมาเฮียนตูพ่อได้บอกให้มึงมาเขาว่ามึงเฝ้าลูกเฝ้าหลานอยู่บ้านมึงมาหาโคตรแม่มึงหยังก็หนีคนนี้มันเป็นคุ้ยมาเสียหายใจห้าแม่มึงจังได้มาทำเว้าจังสันจังสี่แท้
กูบ่ให้สงสัยกูก็เลยมาเบิ่งว่าอยู่นี่มันก็มีคนอีหลีบ่บัดกูมาฮอดแล้วคนจะมาหาหัวคนปานนี้มันต้องมีบางใดบางหนึ่งที่ไถได้มันจะมาเป็นจังซี่มันเป็น
กูบอกว่าอย่ามา มึงแลน
มึงเคยฟังมันบอกจังเสียบ่ว่าอย่ามาอย่ามา
กูบอกว่าอย่ามาขันแลนมามันก็ผิดกัน
ขันมาแล้วไหนกูเดือดร้อนย้ำนั้น
บ่ต้องมาที่หลังบ่ต้องมา
บักสัตว์นี่ก็ตีได้ตีดีตีจนหัวเบี้ยวลังงัง หัวกูจนว่าเบี้ยวปานหีขึ้นขั้นใดละบาดนี่
ถ้าสั่นก็บ่ต้องเว้ากันดอกสั่นเฮาก็ได้
บ่แม่นสมองเต้นระบำดอกบ่มันแม่ป้าคอย
เหลือบางมาว่าสันบ่เคยว่าสิมันนั่นจะเทียมอีไฟมันเสียมารยาทที่ดีนี่
เสียมารยาท
อันนี้บ้านเขาแท้ที่สิมาจบน้อมทำตัวมาว่าเขาเป็นงัวเป็นควาย
คือจังสี่แม่ป้าแด้
เป็นยังสัน
แม่ป้าแด้ว่าเข้าใจความหมาย
เข้าใจกูเข้าใจพลมึง
คอยว่าบอกเองแต่มันผู้ใหญ่อยู่มันคือจะไถหน้าได้อยู่เจ้าคือว่าฟังความข่อยแน่
มันบ่เป็นควาย
หลานเจ้ากับแม่อยู่แต่ว่าบักเอกมันต้องไปไถหน้าได้ให้บักแค้นเป็นผู้ไถเจ้าต้องเป็นผู้เดือดร้อนนั่นบอก
อย่าหาหมวกคว้าสัว เมียมันทำไมฟงดองรถบันนี้กูศูนย์ เป็นยังไงบันนี้วะจีกระเทอะ
ศูนย์
ไปเนี่ยก็มันก็ศูนย์แล้วบ้าเถียงกันหาพ่อหาแม่ศูนย์หยัง
นั่น
เบิดขึ้นเป็นแต่เสียงสองอีนี่แม่
กูบอกว่าอย่ามา อย่ามา
มาพ่อมึงหยัง ไม่หยัง
เป็นไห้เป็นเฮือนเว้ย
นางลงปาดเบิร์กระติกหนึ่งนี่นะน้ำลายมันกัดฟงออก
ตกใส่
เจ้าเฝ้าตีอยู่ไอ้
กูเฝ้ากูศูนย์
ตกใส่ขากู
จะมาเถียงกันหาพ่อหาแม่มันหยัง เบิดขึ้นเป็นแต่เสียงสองอีนี่แม่
อยู่ด้านในลูกหลาน
สู้หาหัวสแตกแม่มันหยัง
ด้าโลดอีก
ห่วย
ตั้งเป็นนี่มันสมควรสิด้วยให้ด่า
มึงจะหยุดมาหยุดสิตบมาได้เนี่ย
แม่ป้าก็บ่อยากเถียงเขาดอกเอกเอ้ยแม่ป้าว่าจะเว้าความจริงสู่เราฟังแต่ว่าแม่ป้าได้สู่เราเป็นคนบ่ลง
มึงน่ะพูดนั่นน่ะหัวปาก
กูสิไปลงร้อยหยังกูว่ามันเป็ดหน่อยไหมอีห่า
โอ้อีห่าน่ะแหละอีเหี้ยละดีอีพี่แต่แหดอีประแดกมาพอเกีย มาสูนแห้งแท้อยู่จะซื้อได้เป็นหยัง
แม่ป้าขอโทษ
หัวแต่แบบปอบดีก็ว่าทำไม
จะเป็นตี
ไม่หยัง
จะเป็น
เออเครื่องนึงอยู่
กูบอกเลยตัว กูว่าจะเถียงจะเถียงกันมาเฮียนมาซ่านเพิ่นจะมาหาเถียงกัน ไทยบ้านไทยแม่นเพิ่นสิได้ยินน้ำบาคนเถียงกันจังได้มาเว้าความเด็กกันมาเถียงความ
เถียงนั่นเถียงนี่แทนที่
เว้าอย่างบ่เคยร่วมคนจะเถียงได้โยมแม่ป้า
เถียงกัน
อยู่ไทยเดียวกันซุมเฮาฮู้จักนิสัยกัน
แต่มึงเถียงหัก
มันเป็นตาซ้ำเป็นอย่างนี้เว้าเนี่ยมันบ่เคยลงแม่ป้าจะเถียงแม่ป้าบ่เคยคิดว่าแม่ป้าจะเถียงมันเถียง
มันเป็นจังซี่มึงอย่ามาเฮียนกูกูว่าสอบเป็นหาพ่อหาแม่มึงอย่างจังซี่
ตายบ่อีห้าสูตรใส่มึงกูสูนแล้วมึงเนี่ย ประเด็นสุดจีเศร้าเบาให้บุญได้เบาได้เป็นหยัง
เศร้าแล้วจ้า
มึงได้บักเน่งนั่นน่ะผัวไอ้บักจี้ตุ้มนี่เดี๋ยวเถอะ ว่าทำไมซุปปอบไปกระได หาแม่มึงหยัง
เฝ้าในดำกูถือตีไหลเดี๋ยวนี้ยันนากูอยู่อุดปูดปันหีนางย่องย่อแล้ว
ไม่
มันก็เป็นตาเขาตีเบาความได้สี่คนความปับปับ
สี่ก้อนความพายุหัน
ยังบ่หยุดอีก สุดจริงคนทำไหน โอ้
คือว่าละป้าไฟ ไปเอื้อนบักท่องมากกับเพื่อมันไถให้ไถหน้าให้คอยไถแล้วคอยกันเสียฟ้าวลูกขึ้นเมื่อดอก
ข่อยบ่ได้ว่าหยังได้แม่ดำ อีดักแด้เย่เจ้ามันมาใส่ไงข่อยซื่อ
ที่ใส่เงี้ยอย่างอยู่หันกูบอกว่าอย่าให้มาอย่ามาเขาก็บอกให้มึงอยู่บ้านอยู่ซอง มึงสิแลนตายมาอย่างนี้
ข่อยบ่เคยเบาพื้นมันก่อนมันไปเบาพื้นข่อยอยู่ใน
มึงสิแลนตายมาอย่าง
มันไป
เขาบอกให้เผาลูกเผาหลานอยู่บ้านมึงใส่ก็ลงมาเยี่ยมกูกูไม่ได้สั่งได้สอนมาให้มา
มันบ่เคยลง
น้ำเปียงทามึงจะมาจังสิมาให้หยังเขาไม่ได้เชิญเข้าน้ำซับปลาตัวให้
มาสีแม่มึงเลย
เป็นยังไงบ้าเนี่ย ให้เป็นคนแยกออกมาสิแม่สู้นั่น ฮะ
กัดกันแงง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 ปานหมา
จงมาทันบ่เลิกบ่แล้วเป็น อีนั่นกับว่าผู้นี้อีนี่กับว่าผู้นั้นบางนั้นกับว่าผู้นี้ผู้นี้กับว่าบางนั้น
มึงงาม
อีแพ้
นั่งลง
หนูพร้อมตี
แมน
ค่ะ
โอ้ ให้แม่นสมัยนี้มีรถมาแลกคู่เดี๋ยวกูจับแลกบ่เลยเดี๋ยวนี้แม่
กูก็บอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามาขันมามันก็มาเถียงกันแบบนี้ขันมามันบ่ถือกันกูหูอยู่ว่าอีแดงกับอีไฟมันบ่ถือกันมันบ่
มึงอย่าชง บ่เศร้าบอกเขากะตีเถียงกันเอียมอันนี้ก็ได้
กูบอกว่าอย่ามาอย่ามามันก็
ครับแม่ว่าจะได้ก่อนครับ เสียปุ่มไปไถหน้าติว่าสันติ
ไปไถหุดหน้าตัวลูก
นา
กล้วยตู้เฮาก็อยู่ทงหน้าพุ่น
นาฮุส ไถนาฮุส
ไถหน้าฮุด
อันนี้ก็จะเรียนให้มันเข่าบทจักเทียเนี่ย
มันกะไถหน้าฮุดเสียมาจะได้สนะ
จะมาฮุดสี่ฮุดสี่ยังอยู่นี่
จะเป็นบ่มีสมาธิขนาดคนเอียง
ตายแล้วอีทอีดำมึงเอาควายตู้ไปฝากไปทงไปโปงไปทงก็มาไว้ไว้เฮียนขโมยมันจนมันแห่งหลายแม่เกิดมันแขนงาตายมึงใช้จะไหนมึงขโมยรอบครอบนี้นี่กูไปเอิ้นลูกกันเต้ามาให้เชื่อเอาควายไปนะ
กล้วยมันก็จะซัวปานนั้นตีบ้านไหนไม่ไหนมีกล้วยแก่นหยาแต่มันก็จะสร้างกระดอกกระเดียแท้มันเป็นตาสร้างกระดอกกระเดียแต่อีหลังแท้มึงจะมาหาพ่อหาแม่แม่กระดอกกระเดียแต่หัวหน้าเพิ่นบอกได้ว่าบ่ให้เถียงกันบ่ให้เว้าเพิ่นสิเข้าฉาก เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
แม่บอกเล่าเถียง
ครับผม
เลยสิว่าเข้าฉากจักเทียแม่ว่านั่น
เอาขันมึงสิเถียงมึงจะเถียงให้กูอย่างมึงเข้าไปอยู่ซื่อๆแต่มันสิเข้าจะ
เพราะมันกล้วยอีอ่องนี่นี่วืดวิวือไปเนี่ยมันจะตายขึ้นนะอีหาสอดใส่มึง
อย่าเฝ้าจงว่าแต่เล่นเพื่อนนั่นสิว่ามีแนวเล่นพี่น้อง เอาสิครับแม่มันบ่อยากเราเรื่องนี่ครับ ว่าแต่ว่าแม่ค่อยไปส่งเขาส่งน้ำไม่ท่องก็เฮ็ดเบียกได้คือเก่านั่นล่ะอย่าลืมเด้อล่ะเฒ่าไปส่งเขาส่งน้ำไม่ค่อยเข้าใจบ่ มุเจ้าก็อย่าเสริมตะสวยอะไรแม่อยู่บ้านก็ได้
กับคนงามเนาะ
แม่ป้าบ่ให้ฟังว่ามุเจ้าไปหาเต้นตะหนาหานบ่ลำเต้นหนารถแห่
บ่ว่าจะเต้นอาหารหมอลำซื่อแล้วว่าจะมีรถแห่ใส่เสียงกองเงี้ยถ้ามันไปแต่เพื่อแต่เพื่อรถมึงเคยขึ้นเคยอ่านมาพาฉันเสาซื้อๆบันฉันเพ่นซื้อๆเพื่อนเทศไทยพ่อเนี่ยสินเจ้าย่อมมึงก็ยังไปเต้นใส่มึงเคยเป็นจังซี่ได้จ้า
เราบ่เลิกบ่แล้วเป็น
จัดได้ไง
โอ้ยอีหาสันเพี้ยนโยมชาติศาสตร์พอมึงเอ้ยเนาะมาสวนพอมึงแท้
ไม่เง่าแต่ปล่อยก็ได้ โอเคครับแม่
ไปลูกไป
เดี๋ยวผมสิไปจัดการให้ นะครับผมแต่ว่าหาคุ้ยไว้ผมโลด
บ่อึดตัวอาคุ้ยเฮานั่น
บ่มีเอาอีโยกับอีแพ้น่ะเด้ไปไถนั่น
เอ้ยเจ้าของหุ่นแหงคือค่อยก็ซุ่มนี่อีก
บักท่องแดงคุ้ยตู้เฮามันขยันอยู่ดอก
ไปไปเอ้าไปให้ไปหน้าฝนกะลิ้นพ่อฝนนู้บรรยากาศเขาครับ เชะเฮ้ ขอกอดแก้หนาวสักคืน ขอกอดแก้หนาวสักคืน ไม่แต่เสียเป็นหมื่นบ่รำไร กอดน้องยามนั้นจะหยอดเหรียญทุกคืนว่ายังไง ก่อนยืนสิตกลงบ่ละนาง โปรดจงเห็นใจบ้างก็พี่นี่หนาวหัวใจมานาน คนสวยใส่เสื้อสีแดง คนสวยใส่เสื้อสีแดง พี่ฮักน้องแฮงน้องเชื่อบ้างไหม ขอเป็นเจ้าของหัวใจจะได้ไหม เนื้อทองหรือว่ามีคนจองแล้วบ่แม่แก้มอำคำ พี่นี่คิดอยากมัมขอกอดให้นำหัวใจกานดา ขอกอดให้นำหัวใจกานดา ขอกอดหยอดเหรียญทุกคืน เสียเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ว่า ได้กอดคงชื่นชีวา ได้ตอกคงชื่นชีวา พี่แลกเหรียญมาก็หวังจะหยอดกอดนาง หนาวหนาวหนาวกอดสาวพี่คงจะอุ่น หนุนหนุนหนุน ถ้าได้หนุนพี่คงสบาย นี่ละพี่มีแฮงหลาย พี่คงไม่ตายถ้าได้กอดนาง มา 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 มาเถิดนะมาให้พี่กอด คนตาบอด กอดมันก็บ่อุ่น ละคันได้หนุนตักน้องหนาวสิหายคือได้ห่มผ้าห่มยำ หนาวลมพี่ได้กอดอีน้อง อีน้องผู้อีน้อง อีน้อง อีน้องรับรองได้แม่นบ่หนาว บ่หนาวขอกอดเบิ่งแน่พระนางเอ๋ย สู่เอ๋ยแสงเอ๋ย สู่เอ๋ยแฟนเอ๋ย อยู่เฉยๆละนางอย่าสิดิ้น อ้ายบ่ได้กินละนางอย่าสิย้าน ได้กอดน้องคันละหยอดเหรียญบ่อั้นละสิเบิดเป็นพันก็ตามแล้ว สิเบิดเป็นพันก็ตามแล้ว ก็ตามแล้ว บ่ได้ร้องโดนแล้ว เอามาอยู่ตอนนี้สาวแดงกิมจีน้องยูกิ เพ็ญผกาครับ
ห่วงพี่ที่คูเวตก็แล้วกันค่ะ
เอาอีกไหมเนี่ย
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวง อยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าว จะกลับบ้านเราเลยนะ น่าสงสาร คนรอนี่หนอเป็นห่วงใย แต่ทำไมเงียบหายไปกับโลก สมไปนาน ไปนั้นกว่าถัดมาแต่ปีก่อน ผัดบ่เห็นพี่ย้อน พี่ย้อนขึ้นบ้านยาไทย หรือว่าอ้ายถูกไฟแห่งสงคราม ทำให้จบชีวิต จังมิดเลยบ่ชายเออ หากยังไม่ตาย พี่ชายจดหม ยส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเว
ฮัชชา
ต มีเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยลงเอ๋ยกับใครระยะ
เต้นท่าหนารถแห่ให้เบิ้งเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้
เอ๊ะ พี่ต่อตังต่อตังเป็นอย่างต่อจังมาแปรมักกะแปะแท้แท้ แท้แท้คนแย่แม่นางไปตกข้างอยู่ว่าทางไหนหรืออายไปเป็นเฉลย แห่งสงครามนอกเขาแล
นี่คือการแสดงครับ ละครพื้นบ้านพร้อมกับลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ครับพี่น้อง
หากยังไม่ตายชายจดหมายส่งมา
เฮ้เฮ้ชะชะชะ
ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลยลงเอ๋ยกับใครหรือยา
จ้าจ้า
พี่ต่อตังต่อตังเป็นอย่างต่อจังมาแปลงมักกะแปะแท้แท้ แท้แท้คนแย่แม่นางไปตกข้างอยู่ว่าทางไหนหรืออายไปเป็นเฉล
ฮัชชะ
ย
ฮัชชะ
แห่งสงครามนอกเขาแล
ฮัชชะ ฮัชชะฮัชชะฮัชชะเอาเลยลังกาฮัชชะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอามวนกันต่อพระเอกหนุ่ม
มอบพิเศษเดี๋ยวตากล้องเฉิงชั้นแนวกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนหลังหนูเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหูเศร้าบองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามันนาเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี
ชะชะ
อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองมุ่นทนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาไหลยาวคิดเห็นเขาแต่กี้เอาเล่นห่วมกัน โตไอ้นั้นละเลียนอยู่ป.3ส่วนว่าครูคนงามอยู่ป.2เด้อน้องสองเฮาเอาน้ำกันคักแน่บ่เลี้ยงกันคักแท้คำมันลันความปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังชายบัดเดบายปริญญาสร้างลืมนางน้องดังมองละแม่พิมพ์คนใหม่
เฮ้เฮ้
น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า แค่อยากโทษบุญวาสนาเฮามันอีกาส่วนน้องยาหงทองขอมองละให้เต็มตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปปานคันแท้ใบมาแบกแหลงน้ำตามเคย โอ้เขาเอ้ยอย่าไปหวังเขาเลยเพราะมันใช่ไรค่าเขาอีกาตับต่อยบ่พอยในคู่หง รอเรียกส่งไปตามท้องหากินใจทวินสาวคู่สิสำได้นอนี่ดำคีรีชาวนาคือพี่ไอ้ายคือเห็นแต่กี้มีน้องอยู่น้ำคิดอำลำนำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กที่บ่ลืมนางน้องสองเฮาเอาน้ำกันออมออมปิ้งกับปอมปนแงอยู่ฝนแต่ล้อเทียง นกอีเอียงละเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเตือนลงเฮือนละเพื่อนชวนเดินเตรว่าคักหลายเดผู้เสเกจังเลยนุ่งชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากก็เคยบอกกล้าเอ่ยวาจาชาวนาละอย่างเราเฝ้าแอบคนลับคือเจ็บแสบไม่ได้แนบเพียง กายหัวใจคงได้แต่มันหมายเห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียน เปลี่ยนลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเขาแนวหักบอกกะเบาโอ้นั้นตำสกุล ใจว่าบุญแก้มชุนพุ่นมองหาวาสนาชาวนา ที่สะพอ เป็นเพียงนี้